เคลียร์ชัด ใบเตยสุธีวัน แจงดราม่าขายกระเป๋าหรูสภาพแย่ ลั่นพร้อมคืนเงิน กลายเป็นกระแสดราม่าที่ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์การซื้อของออนไลน์ไม่ตรงปกอยู่ตอนนี้ หลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม ได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ประสบการณ์อันเลวร้าย สวัสดีค่ะ เราแค่อยากจะแชร์ประสบการณ์อันย่ำแย่ ที่เผื่อใครที่ไม่รู้เรื่องเหมือนเรา ก่อนจะเอฟของราคาแพง อยากให้ดูดีๆกันนิดนึง เอฟกับดารานักร้อง ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของดีทุกคน ไม่อยากให้มานั่งเสียใจแบบเรา ตั้งแต่ได้ของมา มานั่งปวดหัว ไม่เป็นอันทำอะไร เพราะเสียค่าโง่ไป ห้าหมื่นเก้าพัน บวกอีก สองร้อย คือค่าส่ง และค่าตรวจโดยรูปภาพกับสถาบันหนึ่งอีก ห้าร้อย บาท ถึงแม้จะเป็นของแท้ เราก็ไม่กล้าถือออกไปไหนเลย เพราะสภาพน้องไม่ใช่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทแน่นอน และเราลองส่งรูปให้เพจที่รับซื้อของแบรนด์เนม สาม ที่ ที่แรกเขาให้ เจ็ดพัน ที่ที่สองเขาบอกให้ไม่เกินหมื่น ที่สุดท้ายเขาไม่รับรุ่นนี้เลย บอกเลยว่าเสียใจมาก ทั้งนี้ชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่นักร้องสาวใบเตยสุธีวัน โดยเจ้าตัวได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงว่า อยากถามลูกค้าทำไมไม่ติดต่อหาตนโดยตรงเลย ที่ผ่านมาไม่เคยคิดจะโกงใคร เพราะขายของแบรนด์เนมมาสักพักแล้ว ถ้าเคสไหนที่มีปัญหาส่วนตัวก็พร้อมคืนเงินตลอด อย่างเคสนี้ที่มีปัญหาสุดท้ายตกลงคืนของ คืนเงินเต็มจำนวน อยากขอให้ความเป็นธรรมด้วย เพราะลูกค้าไม่ได้แจ้งว่าจะคืน ไม่ได้ติดต่ออะไรมาเลยตั้งแต่แรก